ส่งข้อมูลตารางผลการเรียนจาก Database Server ออกมา แต่ต้องการสรุปเป็นรูปของ Report ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี รับชมคลิปนี้จะให้วิธีการแก้ไขกับคุณ ใช้ใน Excel 365 สวัสดีครับ Mr. Word Expert โดยณัฐศิระ วันนี้วันที่ 9 เดือนมกราคม 2567 ได้เข้าไปตอบปัญหาใน Facebook กลุ่มปิดชื่อ Excel Super Fan พันธุ์แท้ Excel มีคำถามแบบนี้ครับ ทางผู้ถามเป็นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายงานทะเบียนวัดผล มีข้อมูลผลการเรียนรายวิชาของนักศึกษา ซึ่งเก็บอยู่ในรูปแบบของตารางฐานข้อมูล และต้องการออกรายงานเป็นตารางแนวนอน ภาษาอังกฤษเรียกว่า cross tab โดยมีข้อมูลที่ต้องใช้คือ รหัสนักศึกษา ชื่อ นามสกุลนักศึกษา รหัสวิชา ผลการเรียน แต่ไม่ทราบวิธีการแปลง วันนี้ผมมาเฉลยวิธีการครับ ในการสาธิตครั้งนี้ผมใช้ Microsoft Excel 365 ซึ่งวิธีการตรวจสอบรุ่นของ Microsoft Excel ที่กำลังใช้อยู่ มีขั้นตอนดังนี้ คลิกที่แท็บไฟล์แล้วเลือก Account ดูที่ Product Information อยู่ที่ด้านขวามือนะครับ ถ้ามีคำว่า Microsoft 365 ร่วมอยู่ด้วย แสดงว่าคุณกำลังใช้ผลิตภัณฑ์ Microsoft Office App 365 เช่น Microsoft Word 365 Microsoft Excel 365 เป็นต้น ผมกด Escape นะต่อมาผมจะมาตรวจสอบความผิดปกติของตารางฐานข้อมูลก่อนนะครับ พบว่าในคอลัมน์ A B C นะครับการ merge field อยู่นะครับ แล้วต่อมาก็ขาดชื่อ field นะครับทำไมขาดชื่อ field แล้วมีผลยังไง ผมอาจต้องใช้ในการจับในการดึงข้อมูลตามชื่อ field มานะครับ ต่อไปผมจะเริ่มแก้ไขตารางข้อมูลให้ถูกต้องหลักการของฐานข้อมูลนะครับ ที่บอกว่าตารางฐานข้อมูลต้องไม่มีการ merge cell ไม่มีการสร้างการคำนวณในตาราง ไม่มีการเว้นบรรทัดว่างไว้ ไม่มีการจัด format ใด ๆ ทั้งสิ้น ตารางฐานข้อมูลต้องเว้นว่างไว้คอลัมน์ทางด้านขวาไว้1คอลัมน์เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแก้กันก่อนครับ อันดับแรกเลือกตารางรายงานตัวอย่างนะครับ คุณลากไปปล่อยนะครับที่อื่นไว้ก่อน ต่อมานะครับ ผมคลิกที่คอลัมน์ A แล้วกด Shift ค้างไว้แล้วคลิกคอลัมน์ C นะครับ มาที่แท็บ Home แล้วก็มาเอาปุ่มของ Merge Center เอาออกนะครับ กด1ที ต่อไปแทรกบรรทัดเปล่าก่อนบรรทัดหมายเลข1นะครับ คลิกขวาที่หัวบรรทัดเลข1นะครับ จากนั้นเรียกคำว่า insert คลิกที่เซลล์ A1 จากนั้นพิมพ์ชื่อ field student ID กดแป้นแท็บไปยังเซลล์ B1 จากนั้นพิมพ์ student name กดแป้นแท็บไปยังเซลล์ C1 จากนั้นพิมพ์ student surname กดแป้นแท็บไปยังเซลล์ D1 จากนั้นพิมพ์ course ID กดแป้นแท็บไปยังเซลล์ E1 จากนั้นพิมพ์คำว่า Grade เสร็จแล้วคลิกที่เซลล์ A2 ต่อมานะครับเราจะยกเลิกการจัด format คลิกที่เซลล์ A1 จากนั้นกด Ctrl ดอกจัน คลิกขวาเลือก Format Cell นะครับ ดูที่ Alignment ครับ ที่ช่อง Vertical คลิกเลือก Bottom ส่วนตัวเลือก Wrap Text คลิกให้เปลี่ยนจากสีฟ้าไปเป็นช่องสีขาว คลิกปุ่มโอเค ต่อไปเป็นการทำซ้ำข้อมูลลงในเซลล์ว่าง โดยนำข้อมูลจากเซลล์ด้านบนเติมลงในเซลล์ว่างที่อยู่ด้านล่าง เพื่อบอกว่านี่คือข้อมูลชุดเดียวกัน เช่นรหัสนักศึกษา C10004 นะครับมาตั้งเติมจากเซลล์ A2 จนถึงเซลล์ A12 นะครับ ในทำนองเดียวกันคอลัมน์ชื่อคนนี้ครับเติมลงในช่องนี้ลงไป คุณคลิกที่เซลล์ A1 นะครับ กด Ctrl ดอกจัน จากนั้นกดฟังก์ชัน key F5 เลือก Special นะครับ แล้วก็เลือก Blank นะครับพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นกดแป้นเลื่อนเคอร์เซอร์ขึ้นหนึ่งครั้ง กด Ctrl Enter ต่อมาคลิกที่เซลล์ A1 นะครับ ตอนนี้เราจะทำลายสูตรให้เป็นข้อมูล เพราะเป็นข้อกำหนดว่าในตารางฐานข้อมูลต้องไม่มีการคำนวณใด ๆ ทั้งสิ้น เช่น ถ้ามีการเปลี่ยนรหัสนักศึกษาที่เซลล์ A2 จาก 410004 ไปเป็น 410001 ส่งผลให้ที่เซลล์ A3 ถึง A12 รหัสนักศึกษาเปลี่ยนด้วย เราจะเริ่มแปลงสูตรเป็นตัวเลขครับ กด Ctrl ดอกจัน กด Ctrl C Copy คลิกขวา เลือกเป็น 1 2 3 Format ก็ไม่ต้องจัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เคลียร์ไปเลยนะครับ no border เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการ remove duplicate ให้กับ field รหัสนักศึกษา ชื่อนักศึกษา นามสกุลนักศึกษา ด้วยสูตร สาเหตุที่ผมใช้สูตรแทนแค่คำสั่ง data remove duplicate เพราะว่าถ้าข้อมูลเพิ่มและลดสูตรจะปรับปรุงผลลัพธ์ให้อัตโนมัติ ต่อไปเป็นการสร้างตารางรายงาน Grade ของนักศึกษาครับ คลิกที่เซลล์ A1 กด Shift ค้างไว้ และคลิกที่เซลล์ C1 ครับ กด Ctrl C แล้วจากนั้นคลิกที่เซลล์ I7 แล้วกดแป้น Enter ก่อนอื่นเพื่อสะดวกต่อการทำงานอย่างเร็ว เราจะตั้งชื่อเล่นให้กับกลุ่มเซลล์และการกด Ctrl ดอกจัน E แล้วกด Ctrl Shift Function F3 เพื่อเรียกใช้กรอบโต้ตอบ Create Name from Selection เอาเครื่องหมายถูกหน้า Right Column ออก แล้วตอบโอเคครับ เพื่อตั้งชื่อกลุ่มเซลล์โดยใช้ชื่อ field ต่อไปเป็นการขจัดข้อมูลซ้ำ ซึ่งได้แก่รหัสนักศึกษา ชื่อนักศึกษา และนามสกุลนักศึกษาด้วยสูตร โดยทำครั้งละ 1 field คลิกที่เซลล์ I18 พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ UNIQUE เป็นฟังก์ชัน remove duplicate นะครับ กดฟังก์ชัน key F3 เพื่อเรียกใช้กรอบโต้ตอบ place name ไปแล้วเลือก student ID นะครับ แล้ววงเล็บปิดกด Ctrl Enter สูตรคืนค่ารหัสนักศึกษาที่ไม่ซ้ำกัน คลิกที่เซลล์ J18 พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ พิมพ์สูตร UNIQUE แล้วกดแป้นแท็บ กดแป้นฟังก์ชัน key F3 เพื่อเรียกกรอบโต้ตอบ place name คลิกที่ชื่อ student name กดแป้น Enter พิมพ์วงเล็บปิดเพื่อแสดงชื่อนักศึกษาที่ไม่ซ้ำ แล้วกดแป้นแท็บ ต่อไป student surname ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ที่เซลล์ K18 พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ พิมพ์สูตร UNIQUE แล้วกดแป้นแท็บ กดแป้นฟังก์ชัน key F3 เพื่อเรียกกรอบโต้ตอบ place name คลิกที่ชื่อ student surname กดแป้น Enter พิมพ์วงเล็บปิด แล้วกดแป้น Ctrl Enter ต่อไปเป็นการขจัดรหัสวิชาที่ซ้ำให้เป็นข้อมูลเอกลักษณ์ พร้อมเรียงระดับรหัสวิชาจากน้อยไปหามาก จากตารางฐานข้อมูลผลการเรียน พบว่าในวิชาเดียวกัน มีนักศึกษาส่วนใหญ่ลงทะเบียนเรียน แต่มีบางวิชาที่นักศึกษาบางคนที่ลงทะเบียน สังเกตจากแถบสีที่ทำอยู่ เพื่อให้ตารางรายงานผลการเรียนสามารถแสดงผลลัพธ์แบบยืดหยุ่นตามข้อมูลรหัสวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียน ซึ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเปลี่ยนรหัสวิชา CSC 505 ที่เซลล์ D47 ไปเป็น CS 511 จะพบว่าที่ตารางรายงาน มีการเพิ่มคอลัมน์รายงานผลการเรียนของรหัสวิชา CSC 511 มาด้วย และในขณะเดียวกันมีการขยับข้อมูลของรหัสวิชา MAT 301 ไปทางด้านขวา เพื่อรอรับข้อมูลใหม่ที่เกิดขึ้น ซึ่งเราจะใช้สูตร Dynamic Array ได้แก่ SORT ToRow และ UNIQUE เพื่อสร้างรายการรหัสวิชาในแนวนอน และใช้เป็นเงื่อนไขเพื่อดึงผลการเรียนมาแสดง คลิกที่เซลล์ L17 พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ พิมพ์สูตร ToRow จากนั้นกดแป้นแท็บ พิมพ์สูตร SORT จากนั้นกดแป้นแท็บ พิมพ์สูตร UNIQUE จากนั้นกดแป้นแท็บ กดฟังก์ชัน key F3 เพื่อเรียกกรอบโต้ตอบ Place Name คลิกที่ชื่อ Course ID กดแป้น Enter พิมพ์วงเล็บปิด 3 ครั้ง กดแป้น Ctrl Enter เพื่อดำเนินการขจัดรหัสวิชาซ้ำให้เป็นข้อมูลเอกลักษณ์ และกลับทิศทางการวางข้อมูลจากคอลัมน์ไปเป็นบรรทัด อีกทั้งข้อมูลรหัสวิชาปรับปรุงตลอดเวลาตามรหัสวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียน ในขั้นตอนต่อไปเป็นการนำผลการเรียนของแต่ละวิชาของนักศึกษาแต่ละคนไปวางในพื้นที่ที่ตีเส้นขอบแบบประ โดยมีเงื่อนไขในการดึงข้อมูลว่า ผลการเรียนแต่ละวิชาต้องวางให้สัมพันธ์กับรหัสวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียน และรหัสนักศึกษา เช่น จากตารางฐานข้อมูลผลการเรียนตามการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษา ซึ่งอยู่ที่เซลล์ A1 จนถึงเซลล์ E47 นักศึกษารหัส 410004 ได้ผลการเรียนวิชา BCO 206 ระดับ B ดังนั้นเราต้องนำข้อมูลที่เซลล์ E2 ไปหย่อนที่เซลล์ J18 ระดับผลการเรียนรหัสวิชา MAT 301 ซึ่งอยู่ที่เซลล์ E3 ต้องนำไปหย่อนที่เซลล์ S18 ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดผลการเรียนของนักศึกษาแต่ละคน และต้องสอดคล้องตามความสัมพันธ์ระหว่างรหัสนักศึกษากับรหัสวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนด้วย ดังนั้นเราจะใช้สูตร FILTER เพื่อคัดกรองผลการเรียน โดยใช้รหัสนักศึกษาและรหัสวิชาเป็นเงื่อนไขในการคัดกรอง แทนการคัดลอกแล้ววาง ต่อไปเป็นการสร้างสูตรการคำนวณโดยใช้สูตร FILTER IFERROR เพื่อดึงผลการเรียนของนักศึกษา โดยใช้รหัสนักศึกษาและรหัสวิชาเป็นเงื่อนไข ขณะนี้ผมได้ย้ายตารางข้อมูลจากเดิมที่อยู่เซลล์ G17 เป็นต้นไปขึ้นมาข้างบน เพื่อสะดวกต่อการซูมสูตร เราจะมาเริ่มสร้างสูตรกันครับ คลิกที่เซลล์ J2 พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ FILTER กดแป้นแท็บ จากนั้นคลิกที่เซลล์ A2 กด Shift ค้างไว้และคลิกที่เซลล์ E2 กด Ctrl Shift ลูกศรลงหนึ่งครั้ง เพื่อเลือกกลุ่มเซลล์ฐานข้อมูล ต่อไปกดฟังก์ชันคีย์ F4 เพื่อบอกสูตรว่าให้มองเฉพาะพื้นที่ฐานข้อมูลเท่านั้น คอมมา พิมพ์วงเล็บเปิด กดฟังก์ชันคีย์ F3 เพื่อเรียกกรอบโต้ตอบ Page Name ดับเบิลคลิกที่ Range Name ที่ชื่อว่า Student ID เพื่อบอกว่าลงใช้รหัสนักศึกษาเป็นเงื่อนไขในการดึงข้อมูล พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ คลิกที่เซลล์ J2 กดแป้นฟังก์ชันคีย์ F4 ไปจนกว่าเครื่องหมาย dollar sign อยู่ในอักษร G เพื่อบอกว่าให้ใช้ข้อมูลในคอลัมน์ G เท่านั้นในการตรวจสอบเงื่อนไข พิมพ์วงเล็บปิด พิมพ์เครื่องหมายคูณ คูณแทนคำว่าและ พิมพ์เครื่องหมายวงเล็บเปิด กดแป้นฟังก์ชันคีย์ F3 เพื่อเรียกกรอบทดสอบ page name ดับเบิลคลิกที่ range name ที่ course ID เพื่อบอกว่าให้ตรวจสอบรหัสวิชาที่อยู่ใน range name course ID ว่าตรงกับรหัสวิชาที่อยู่ในบรรทัด1หรือไม่ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ คลิกที่เซลล์ J1 กดฟังก์ชันคีย์ F4 ไปจนกว่า dollar sign อยู่หน้าเลข 1 วงเล็บปิด ขณะนี้ขออธิบายส่วนนี้ก่อน สูตรแรกหมายความว่าให้นำค่าที่อยู่ในคอลัมน์ G ไปเทียบแต่ละบรรทัดที่อยู่ใน range name ที่ชื่อว่า student ID ถ้าบรรทัดใดตรงกับข้อมูลคอลัมน์ G แล้วให้ return ค่า true อย่างเช่น ที่ G2 มีค่ากับ C10004 เมื่อนำ G2 ไปเทียบกับข้อมูลในเซลล์ A2 แล้วพบว่าตรงจะ return ค่า true มา เมื่อผมนำเมาส์ไปไฮไลท์วงเล็บตรวจสอบเงื่อนไข จากนั้นเลื่อนเมาส์ pointer ไปวางลอยจะพบว่า return ค่า true ตั้งแต่เซลล์ A2 ไปถึงเซลล์ A12 ตั้งแต่เซลล์ A13 เป็นต้นไป return ค่าเป็น false ในทำนองเดียวกัน เมื่อไฮไลท์ที่วงเล็บ course ID เท่ากับ J $1 Excel จะนำค่าที่อยู่ในเซลล์ J1 ไปเทียบกับค่าในแต่ละเซลล์ที่อยู่ใน range name ที่ชื่อ course ID หากพบว่าค่าในเซลล์ใดตรง จะ return ค่า true แต่ถ้าไม่ใช่จะ return ค่า false จากการตรวจสอบพบว่ามีเพียงเซลล์ D2 เพียงเซลล์เดียวที่มีค่าตรงกับค่าของเซลล์ J2 ส่งผลให้ได้ค่า true เพียงค่าเดียว ผมไฮไลท์อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเลื่อนเมาส์ pointer ไปวางลอยเหนือข้อความที่ถูกเลือก พบชุดตัวเลขอยู่ในเครื่องหมายปีกกา ซึ่งเกิดจากการนำสองวงเล็บมาคูณกัน โดยเครื่องหมายคูณทำหน้าที่และภาษาอังกฤษเรียกว่า and สำหรับผลของการปฏิบัติการด้วย and มีดังนี้ จริงและจริงออกมาเป็นจริง จริงและเท็จออกเป็นเท็จ เท็จและจริงเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นมีอยู่เพียงเซลล์เดียวเท่านั้นที่ return ค่าจริงออกมา ต่อไปพิมพ์วงเล็บปิดแล้วกด enter สูตร FILTER จะดึงข้อมูลของนักศึกษาที่มีรหัส C10004 และลงทะเบียนรหัสวิชา BCO 206 ซึ่งมีอยู่1 record เท่านั้น ในความเป็นจริงเราไม่ต้องการข้อมูลทั้งหมดมา เราต้องการเพียงแค่ผลการเรียนเท่านั้น ดังนั้นเราจะต้องเข้าไปแก้ไขอีกครั้งหนึ่ง กดฟังก์ชันคีย์ F2 หนึ่งครั้ง กดแป้น Home กดแป้นลูกศรทางขวาหนึ่งครั้ง พิมพ์คำว่า FILTER กดแท็บ กดแป้น N หนึ่งครั้ง คอมมา พิมพ์เครื่องหมายปีกกาเปิด 0 0 0 0 1 ปีกกาปิด สำหรับเลข 1 เลข 0 ซึ่งอยู่ระหว่างเครื่องหมายปีกกา เป็นการกำหนดว่า ถ้าต้องการแสดงข้อมูลของ field ใด ต้องกำหนดค่าของ field นั้นด้วยเลข 1 ส่วน field ที่ไม่ต้องการแสดงข้อมูล ต้องกำหนดค่าของ field นั้นด้วยเลข 0 ส่วนเครื่องหมายจุลภาคทำหน้าที่ตัวคั่นระหว่าง field เนื่องจากเราต้องการแสดงข้อมูลผลการเรียน ดังนั้นเราต้องกำหนดเลข 1 ให้กับ field Grade เท่านั้น พิมพ์เครื่องหมายเล็บปิดกด Ctrl Enter กด Ctrl C กด Shift ค้างไว้และคลิกที่เซลล์ T6 คลิกขวา Paste Special ดับเบิลคลิกที่ Formula สูตรดังกล่าวจะ return ค่าผลการเรียนของนักศึกษาแต่ละคนที่ลงทะเบียนในแต่ละวิชา ในขณะเดียวกัน มีบางเซลล์ที่สูตรคืนค่า error by calculation เพื่อแจ้งว่ามีนักศึกษาบางคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนเรียนวิชานั้น เพื่อกำจัดข้อความ error by calculation เราจะใช้สูตร IFERROR โดยตรวจสอบว่าถ้าสูตรที่ใช้คำนวณคืนค่าข้อผิดพลาดให้แสดงค่าอื่น คลิกที่เซลล์ J2 กด Shift ค้างไว้ คลิกที่เซลล์ T6 กดแป้นฟังก์ชันคีย์ F2 หนึ่งครั้ง กดแป้น Home กดแป้นลูกศรเลื่อนขวาหนึ่งครั้ง พิมพ์คำว่า IFERROR กดแป้น Tab กดแป้น N หนึ่งครั้ง พิมพ์เครื่องหมายคอมมา พิมพ์ double quote พิมพ์คำว่า not enroll พิมพ์ double quote แล้วพิมพ์วงเล็บปิด กด Ctrl Enter แต่ขณะนี้คำว่า error by calculation ถูกเปลี่ยนเป็นคำว่า not enroll เรียบร้อยแล้ว เป็นผลมาจากการใช้สูตร IFERROR เพื่อดักข้อความแจ้งข้อผิดพลาด ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น ขอความร่วมมือจากคุณกรุณาแชร์ไปสื่อสังคมออนไลน์ที่คุณใช้ ซึ่งได้แก่ Threads Twitter Facebook ถ้าคุณชอบกรุณากดไลค์ ถ้ามีข้อคิดเห็นใดๆเพื่อปรับปรุงการพัฒนาอัดคลิป กรุณาพิมพ์ข้อคิดเห็นไว้ กรุณากดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนว่ามีคลิปวิดีโอใหม่แล้ว ขอขอบคุณเจ้าของกระทู้ใน Facebook กลุ่มปิดแฟนพันธุ์แท้ Microsoft Excel ที่ทิ้งปัญหาไว้ ขอขอบคุณที่ติดตามชม และสวัสดีครับ